สวัสดีครับจิ๊บครับก็วันนี้เราจะมาพูดถึงอุทาหรณ์เตือนใจนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่มีนิสัยเหมือนผมก็คือชอบซื้อของนะครับแล้วก็พอของส่งมาเนี่ยก็ยังไม่แกะว่าง่ายคือเป็นสายแบบดองกล่องเต็มขั้นเลยไม่แกะชงแกะเช็คด้วย ก็ห่อไว้งั้นแหละเดี๋ยวค่อยเอามาแบบแกะทีเดียวอย่างของผมเนี่ยก็ขอยอมรับเลยว่าผมก็อยากที่จะเอามาแกะนะครับถ่ายเพื่อเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าให้เห็นเป็นแบบ first impression ของผมเลยที่ได้แกะกล่องนะครับแล้วก็หยิบของออกมาแบบเป็น first impression จริงๆซึ่ง ก็เป็น first impression จริงๆครับผมเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวกับนี่เลยครับผม Figuarts นะครับผมกิลกาเมช ซึ่งผมขอให้เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้กันก่อนครับ สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ ก็ตัวละครนะครับที่เราจะมารีวิวฟิกเกอร์กันในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Eresh Kigal นะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่า ก็นั่นแหละครับผมจริงๆวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ Figuarts นะครับที่เป็นตัวของ Eresh Kigal นั่นเองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอนิเมะ Fate Grand Order The Movie เนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วก็เลยถือโอกาสทำรีวิวนะครับตัวละครจากซีรีส์เดียวกันแต่ว่าก็เซอร์ไพรส์จริงๆครับผม ซึ่งผมขอเท้าความก่อนแล้วกัน ตัวเนี้ย Figuarts เนี่ย Eresh Kigal เนี่ยผมได้ทำการ pre-order นะครับผมแล้วของก็มาส่งตั้งแต่ช่วงตุลาคมนะครับของปีที่แล้วว่าง่ายคือผมก็ดองมันนะครับมาถึง พฤศจิกานะครับ ธันวา มกรากุมภามีนาก็คือว่าง่าย5เดือนเต็มๆแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ขอโทษทางร้านนะครับผมหรือใครหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นความผิดของผมแน่นอน แล้วที่เอามาถ่ายเนี่ยคือจะเอามาถ่ายแบบโชว์ความผิดพลาดของตัวเองว่าง่ายจะโชว์โง่เหรอ ผมก็ขอตอบเลยครับว่าใช่ครับผมถือเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่สำคัญของผมเลยจริงๆเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกแหละผมอยากที่จะแบบแกะกล่องแบบให้เพื่อนๆได้เห็นเป็นแบบ first impression ของผมจริงๆแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของผมด้วยเพราะปกติผมจะไม่ค่อยแกะตัวที่เป็นตัวใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับบางทีก็แกะตามอารมณ์บ้างหรือว่าบางทีแกะตามแบบเหมือนว่ามันมีเทรนด์อะไรอย่างนี้บ้างนะครับ ก็มันเป็นความผิดของผมนั่นแหละครับผมก็ไม่อยากให้โทษ ใครเลย แล้วตรงนี้ผมก็ยังจะหน้า <laughs> ด้านหน้าทนนะครับไปพิมพ์ถามทางร้านนะครับผมว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเนื่องจากว่าผมก็แบบเนาะเราก็เพิ่งแกะเลยอ่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณทางร้านมากเลยนะครับผม ที่ยอมให้เปลี่ยนนะครับมีของให้ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยคือตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะรีบพูดรีบถ่ายเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะเอาของเนี่ยไปส่งที่เคอรี่แหละเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะรีบจริงๆลน คือผมอยากจะแบบเอ่ยขอบคุณทางร้านครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ผมทักไปขอกับทางร้านว่าผมขอเอ่ยชื่อทางร้านได้ไหมแต่ว่าตอนนี้ทางร้านยังไม่ได้ตอบเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อทางร้านนะครับผมแต่ว่าผมก็ขอขอบคุณทางร้านอีกเช่นเดียวกันแหละว่ายอมให้เปลี่ยนนะครับก็ถือว่าเป็นร้านที่น่ารักมากนะครับ เอาละครับผมว่าง่ายก็คงใช้เวลาเท่านี้แหละครับมาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนๆที่มีนิสัยเหมือนผมนะคือเก็บดองกล่องแบบกล่องพัสดุยาวเลยเนี่ยผมก็เตรียมพัสดุเดิมอะเรียบร้อยเตรียมไปส่งคืนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมก็เดี๋ยวขอตัวออกไปส่งของแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็5 โมงครับ5:30แล้วเดี๋ยวเคอรี่จะปิดเอาซะก่อนก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ